เดี๋ยววันนี้เราต้องไปซื้อที่ตักเพิ่มด้วย โอ้ แต่เราไม่ได้จดไว้เลยอะ แต่ละวันที่เราคิดออกอะว่าเราของอะไรขาด แล้วตอนนี้ฝนก็ยังตก เราจะออกไปไหนก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ แล้วก็มาอยู่กับอ่างปลาไปก่อนนะคะทุกคน เพราะตอนนี้ปลาของน้องปลาของเรากำลังน่ารักเลยทุกคน อือฮึ ตัวนี้ปลากระดี่สีฟ้าของเรานะคะ เขาหมดอายุไขด้วยตัวของเขาเองนะคะ อือฮะ ก็น้ำก็ไม่ได้เน่าเสียอะไรนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ก็จะอาจจะด้วยแบบธรรมชาติของเขานะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีมีมามีพบมีจากกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ก็เราก็ต้องทำใจนะคะ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ อยู่กับการเคลื่อนไหวของน้องปลานะคะ ซึ่งเป็นปลาที่เราเลี้ยงในอ่างหน้าบ้านนะคะ เป็นปลาที่แบบสร้างความสวยงามให้กับเรานะคะ อ่า เห็นไหมคะ มีสีม่วงด้วยนะคะ มีใครเลี้ยงปลานะคะ แล้วก็ให้สีสีม่วงแบบนี้ อันนี้ก็คือได้มาจากที่ร้านอยู่แล้วนะคะ อ่า สีม่วง สีส้มนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ สีแดงนะคะ ก็แหวกว่ายนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น เอ่อ วัฏจักรชีวิตเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในอ่างเลี้ยงปลาของเรานะคะ อ่ะ ตอนนี้น้ำก็อาจจะเยอะไปนะคะ เพราะว่า เอ่อ เจ้าน้ำพุของเรานะคะ ก็เลยแบบ เอ่อ ไม่สามารถที่จะกระแทกตัวเองขึ้นมาทำงานได้นะคะ เพราะว่าเราเติมน้ำจนมากเกินไปนะคะ ก็นี่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องมาเอา เอ่อ สวัสดีพ่อบ้านหิวนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำออกหน่อยนึงนะคะ แต่ตอนนี้น้ำพุเราก็ทำงานได้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้นะคะ มันเป็นวันที่ไม่มีแสงแดดแล้วฝนก็ยังตกไม่หยุด Yonk happy share ก็ ยังไม่สามารถที่จะออกไปซื้อของได้นะคะ นี่เราก็รดน้ำต้นไม้ไปด้วยนะคะ น้ำที่มันมีมูลปลาอย่างเงี้ย มันก็จะมีประโยชน์นะคะ อ่า สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อบ้าน พ่อบ้านวิทวิวของเรานะคะ พ่อบ้านหิวของเรานะคะ อ่าฮะ เป็นพ่อบ้านที่หิวนะคะ แต่ดูเหมือน Yonk happy share จะหิวกว่านะคะ นะคะ เราก็ ตามโคนต้นไม้นี่ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเลอะเทอะนะคะ เพราะว่าเศษใบมงใบไม้ก็ตกลงมาด้วย เดี๋ยวเราก็ล้างไปเลย ใช้น้ำอันนี้นะคะ อ่า รดน้ำต้นไม้ไปด้วย อ่า ทุกคน อ่า สวัสดีกับทุกๆคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในอ่างนะคะ จับมันจับไม่ได้นะคะอ่าฮะ ก็อันนี้อันนี้กินกินไม่ได้นะคะ ตัวมันเล็กนิดเดียวนะคะพ่อบ้านก็จะเป็นคนที่ชอบปลามากนะคะ แต่พ่อบ้านนี่ก็คือเอ่อจะชอบไปตกปลานะคะ เป็นปลาที่กินได้นะคะ ส่วน Yonk happy share ชอบเลี้ยงปลาสวยงามนะคะ ก็ความความชอบนะคะ จนตอนเด็กๆนะคะ สมัยเอ่อ สมัยที่อยู่บางปะกงนะคะอ่ะ ก็คุณน้านะคะ เห็นว่า Yonk happy share เป็นคนที่ชอบปลามาก ก็ไปเจอปลาสวยๆนะคะ อยู่กลางทะเลนะคะตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ใส่กระป๋องตักน้ำเค็มมาเอาไว้ให้หลานนั่งดูนะคะ อ่าเป็นการแบบหลานจะได้ไม่ต้องมานั่งร้องไห้งองแงนะคะอ่าฮะ นี่นะคะอ่าเราก็ จัดบรรยากาศสถานที่นะคะ ให้น้องปลานะคะ ได้อยู่กันอย่างสวยงามนะคะอ่าอยู่กันอย่างบันเทิงใจเลยนะคะ มีความสุขสุขีสุขขังนะคะ สุขกันจังนะเธอนะคะอ่าฮะอันนี้ก็อยู่กันกับ บ่อปลานะคะ บ่อปลาของ Happy Share เองนะคะ ซึ่ง มีความสุขทุกครั้งนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ฝนตกไม่ยอม หยุดเลยนะคะ จะตัดผักก็ได้ก็ตัดไม่ได้นะคะโอ้โห เข้าใจพ่อบ้านเลยนะคะ คือตอนนี้ไร่ขนาดในไร่ของ Yonk happy share ที่มีอยู่ไม่ถึง ไม่ไม่ถึงไร่นะคะอ่าฮะสถานที่ที่เราทำหมุนเวียนนะคะ ก็ทำไม่ทันนะคะ จะแต่งกิ่งจะทำอะไรก็คือทำไม่ได้เลยนะคะ ตัดผลผลิตตรงนั้นนะคะ ได้ผลผลิตตรงนี้ก็ต้องรีบเก็บนะคะมาลงมาแรงอะไรทุกอย่างมากันเต็มนะคะ น้ำก็ขังนะคะ พื้นที่ก็โฉะแฉะนะคะหญ้าก็ขึ้นรกรุงรังนะคะ คนทำเกษตรนะคะ เหมือนกันกับต้องดูสภาพเอ่อ